การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน เป็นเป้าหมายสำคัญในระดับชาติที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน กรุงเทพมหานคร ในฐานะศูนย์กลางการคมนาคมขนาดใหญ่ มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายด้านความปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่มีการเดินทางหนาแน่น เช่น เทศกาลหรือวันหยุดต่อเนื่อง การบริหารจัดการความปลอดภัยทางถนนในระดับพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ จึงเป็นปัจจัยสำคัญในการผลักดันเป้าหมายดังกล่าวให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม ที่ผ่านมากรุงเทพมหานคร โดยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน กรุงเทพมหานคร หรือศปถ.กทม ให้ความสำคัญกับการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในระดับพื้นที่ทั้ง ห้าสิบ เขต โดยจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนระดับเขต หรือศปถ.เขต ทำหน้าที่เป็นกำลังหลักในการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติงานในพื้นที่ ด้วยการเร่งรัด ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ตามแผนงานและโครงการ พร้อมรายงานผลต่อศปถ.กทม.อย่างต่อเนื่อง ศปถ.เขต เป็นหน่วยงานระดับปฏิบัติการในพื้นที่ มีบทบาทสำคัญในการวิเคราะห์ และแก้ไขปัญหาด้านความปลอดภัยทางถนนได้อย่างตรงจุด ไม่ว่าจะเป็นการจัดการจุดเสี่ยง จุดฝืด หรือจุดที่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซาก ด้วยความรู้ลึก รู้จริง ทั้งในด้านกายภาพของพื้นที่ ความคุ้นเคยกับชุมชน รวมถึงความเข้าใจในพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนของประชาชนในพื้นที่ของตนเอง ศปถ.เขต จึงสามารถวางแนวทางแก้ไขที่เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ และนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม ยิ่งไปกว่านั้น ศปถ.เขตยังมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน และภาคส่วนต่างๆในพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรงเรียน ชุมชน และภาคเอกชนในพื้นที่ เพื่อร่วมกันปลูกฝังพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย สร้างวินัยและการเคารพกฎจราจร ซึ่งการมีส่วนร่วมในระดับพื้นที่นี้ ไม่เพียงช่วยเพิ่มความตระหนักรู้ แต่ยังส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับประชาชน ทำให้มาตรการด้านความปลอดภัยทางถนน ได้รับการยอมรับและนำไปปฏิบัติจริง และเป็นพื้นฐานสำคัญของการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยที่ยั่งยืนในระดับชุมชน ด้วยการดำเนินงานอย่างเป็นระบบของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน กรุงเทพมหานคร และศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนระดับเขต ซึ่งมีบทบาทสำคัญร่วมกับการผนึกกำลังกับทุกภาคส่วนในระดับพื้นที่ กรุงเทพมหานครจึงสามารถขับเคลื่อนมาตรการความปลอดภัยทางถนนได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการลดอุบัติเหตุทางถนน และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และร่วมกันสร้างกรุงเทพเป็นเมือง ถนน คน ปลอดภัย ตามนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร